มาออกแล้ว ขณะนี้ บุษราคัมเป็นขณะนี้ ขณะนี้ บุษราคัม เพชรชนะบุญ ขณะนี้ เพชรชนะบุญเป็นตัวนำ บุษราคัมที่สอง มอม้าคึกคักที่สาม ต่อไปเป็นบางออนและพุดตาน ที่ป้ายสาม ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง เพชรชนะบุญเป็นตัวนำ บุษราคัมที่สองมอม้าคึกคักที่สาม ที่ป้ายเก้า เพชรชนะบุญเป็นตัวนำ บุษราคัมที่สอง ขณะนี้ เพชรชนะบุญเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่สาม คุณอาทิตย์หมายเลขสี่ชนะที่หนึ่ง เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดวินาที รักอรวรรณหมายเลขหนึ่งที่สอง เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบสองจุดหกสองวินาที สิงห์ธนงหมายเลขสามที่สาม เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบสี่จุดสี่ห้าวินาที